สวัสดีค่ะ น้องๆนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูโอนะคะจะมาเล่าให้ฟังถึงว่าหลักสูตรนาฏศิลป์ไทยของเราในมหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นยังไงบ้างนะคะ หลักสูตรของเราชื่อว่าศิลปศาสตร์บัณฑิตนะคะ สาขาวิชานาฏศิลป์ไทย แต่ภาควิชาเราแล้วก็สังกัดที่ภาควิชาศิลปะการแสดงคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ หลักสูตรของเราเนี่ยได้เริ่มเปิด ทำการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะคะ ถึงวันนี้ก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกคนก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าหลักสูตรของเราเนี่ยมีความเข้มข้นและมีมายาวนานนะคะ เดี๋ยวครูโอจะเล่าให้ฟังถึงว่าหลักสูตรของเราเรียนอะไรกันบ้างนะคะ ชื่อของหลักสูตรเนี่ยก็จะเป็นนาฏศิลป์ไทย น้องๆทุกคนก็คงจะคิดว่าเราเรียนเฉพาะนาฏศิลป์ไทยใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย เรามีหลายหลายกลุ่มรายวิชาที่เราต้องเรียนนะคะ เริ่มแรกจาก วิชานาฏศิลป์ไทย เราจะเรียนทั้งหมดทักษะนาฏศิลป์ไทย เจ็ด รายวิชาด้วยกัน สำหรับวิชาเอกของเรา เรียนในทุกเทอมเลยนะคะ ตั้งแต่ปีหนึ่ง ปีสอง ปีสาม และปีสี่ค่ะ ในหมวดของวิชาทักษะนาฏศิลป์เนี่ยยังแบ่งออกเป็นกลุ่มทักษะนาฏศิลป์ไทย นาฏศิลป์พื้นเมือง นาฏศิลป์ต่างชาติ นาฏศิลป์อาเซียน รวมถึงนาฏศิลป์ตะวันตกด้วยนะคะ หมวดต่อไปที่เราจะเรียนกันก็คือหมวดของประวัติและทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับศิลปะการแสดงทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะนาฏศิลป์ไทยนะ เราเรียนกันเยอะมากเลยนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปต่อยอดใช้งานในลำดับต่อไปต่อไปนะคะในกลุ่มของรายวิชาออกแบบนะคะ เราจะมีรายวิชาออกแบบการแสดงนะคะ ก็คือ Choreography หนึ่ง สอง เรียนไปตามลำดับไปเรื่อยๆ นอกจากนั้นนะคะยังมีออกแบบฉาก เวที เครื่องแต่งกายประกอบการแสดง ออกแบบเพลงประกาศประกอบการแสดงนะคะ แล้วก็รวมถึงออกแบบแสงสีเสียงบนเวทีด้วยนะคะ ถัดไปก็จะเป็นกลุ่มรายวิชาวิจัย ในหลักสูตรของเราเนี่ยนอกจากจะเรียนรายวิชาต่างๆที่ครูได้กล่าวมาแล้วทั้งหมดเนี่ยนะคะ เรายังมีการเรียนการวิจัยสำหรับศิลปะการแสดงด้วยนะคะ พวกเราก็จะได้ลงสนาม ลงสนามทำงานวิจัย ได้ไปสัมภาษณ์นะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเขียนหนังสือมากๆ ก็จะเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับเอกสารทางประวัติศาสตร์ก็ได้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลของกลุ่มรายวิชาที่เราจะต้องเรียนแล้วเนี่ยนะคะ เมื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยความมุ่งหวังของรายวิชาเราเนี่ยก็จะ ให้นักเรียนเนี่ยสามารถ ออกแบบการแสดงได้ รวมถึงเราจะพิสูจน์กันว่าในเรื่องของทักษะนาฏศิลป์ไทยเนี่ยนะคะ เมื่อเรียนจบครบตามหลักสูตรแล้วเนี่ยเราก็จะต้องสามารถเป็นศิลปินได้เช่นเดียวกัน โดยวิชาสุดท้ายเนี่ยนะคะสำหรับนาฏศิลป์ไทยคือจะเป็นการสอบรำมาตรฐานเดี่ยว ซึ่งทุกคนจะต้องไปฝึกซ้อมอย่างยิ่งยวดเลย เพื่อจะเป็นตัวละครตัวนั้นๆ ตามที่ตัวเองอยากเป็นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยช่วยดูแลนะคะ แล้วก็ส่วนในรายวิชา Senior Project หรือวิทยานิพนธ์ทางด้านนาฏศิลป์เนี่ยก็อย่างที่ครูได้เล่าให้ฟังมานะคะ วิชาการออกแบบต่างๆ ทฤษฎีต่างๆ ประวัติต่างๆ รวมทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยเราต้องมาออกแบบการแสดงเป็นวิทยานิพนธ์นะคะสำหรับจบการศึกษา และน้องๆทุกคนนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เก่งมาเลยในตอนแรกไม่ต้องกังวลค่ะ พอเข้ามาในหลักสูตรของเราแล้วเนี่ยนะคะ เข้ามาปีหนึ่งปุ๊บ เราจะมีโครงการปรับพื้นฐานทางด้านนาฏศิลป์ไทยให้ทุกคน โครงการปรับพื้นฐานนี้ก็คือจะมีพี่ๆนะคะ ปีสอง ปีสาม มาช่วยฝึกรำให้เราตั้งแต่เบื้องต้นเลย ตั้งแต่ แม่ท่าของนาฏศิลป์ โดยจะมีครูในหลักสูตรนะคะ ครูในภาควิชาเป็นคนควบคุมดูแล และช่วยให้พวกเราเนี่ยมาพื้นฐานอาจจะต่างกันไม่เป็นไร เราจะมีการปรับหลักสูตรก่อนนะคะ เมื่อปรับหลักสูตรแล้วเข้าเรียนได้แล้วตามปกติเราก็จะเดินไปตาม step ของที่หลักสูตรได้วางไว้นะคะ ว่าปีหนึ่งปีสองเราจะเป็นยังไงไปเรื่อยๆ คราวนี้ครูจะเล่าให้ฟังถึงกิจกรรมเสริมหลักสูตรของสาขาวิชาเรานะคะ หลักสูตรเราเนี่ยมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่หลากหลายมากเลยนะคะ เมื่อสักครู่ที่บอกไปแล้วว่าในรายวิชาออกแบบทั้งหลายเนี่ยเรารวมถึงมีการเขียนบทด้วยนะคะ เขียนบทละคร เขียนบทประพันธ์ต่างๆเนี่ย กิจกรรมของเราเสริมหลักสูตรเนี่ยเราจะมีละครประจำปี ชื่อโครงการนเรศวรสังคีต ก็จะให้เด็กๆเนี่ยนะคะได้ร่วมแสดงด้วยได้บริหารจัดการทั้งหมดเลยทำฉากทำเครื่องแต่งกายออกแบบเวทีกำกับการแสดงทุกอย่าง ซึ่งกิจกรรมเสริมหลักสูตรเหล่านี้มันก็มาจากรายวิชาที่เราวางไว้ให้นักเรียนทุกคนได้เรียนนะคะ ก็จะนำออกมาเป็นเป็นโปรเจกต์เป็นโครงการต่างๆ รวมถึง ภาควิชาของเราสาขาวิชาของเราก็จะพาไปศึกษาดูงานนะคะ ตามที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น ที่เกี่ยวกับศิลปะการแสดงนะคะ ทั้งเอกชนและในส่วนของราชการมีมากมายเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวก็จะดูในเพจของสาขาวิชาและในเพจของคณะได้ว่ากิจกรรมของเรามีอะไรบ้าง รวมถึงสาขาวิชาของเราก็จะจัดพิธีไหว้ครูและครอบครูนาฏศิลป์ไทยเป็นประจำทุกปี เพื่อให้นิสิตของเราทุกคนที่เข้ามาเรียนแล้วเนี่ยนะคะ ได้ผ่านพิธีครอบครูไหว้ครูแล้วก็ รับมอบ จากทางด้านนาฏศิลป์ไทยเพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้ไปเป็น ครูอาจารย์ต่อไปหรือเป็นผู้สอนให้คนอื่นต่อไปนะคะในลำดับต่อไป อาชีพของเรานะคะที่เราทำมีพี่ๆหลายๆคนจบไปทำอาชีพได้หลากหลายมากมายเลยเพราะว่าอย่างที่ครูได้กล่าวไปครั้งแรกนะคะว่ากลุ่มรายวิชาของเรามีมากมายหลากหลายเหลือเกินนะคะที่ทันยุคทันสมัยกับปัจจุบันนี้นะคะว่าเราไปประกอบอาชีพได้เยอะก็คือมีทั้งไปเป็นศิลปินนะคะเป็นครูเป็นอาจารย์ไปศึกษาต่อไปเป็นนักออกแบบไปเป็น makeup artist หรือว่า ไปเป็นผู้ออกแบบการแสดงออกแบบท่าเต้นก็ได้ค่ะมีมากมายเลยนะคะ ดูได้จาก เราจะมีเพจของพี่เก่าๆนะคะแนะนำแนะแนวอาชีพอยู่ค่ะ